สวัสดีครับพบกับพวกเรา Up to Gu ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ pokemon Unite โหวันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะพี่หนึ่งก็จะเล่นเป็นเกงก้านะครับผมวันนี้ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับเริ่มเกมนะครับพี่หนึ่งเข้าไปอยู่ใน Central Area ครับแล้วก็ ไล่ตี creep สักหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเคมาดูกันแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นโมคุโร่นะครับกับอะไรวะมองไม่เห็นเลย ตอนนี้เกงก้า ตอนนี้ก็อีโวเป็นร่างแรกแล้วก็ Dream Eater ใส่อูอูครับดูซิจะทำได้โอ้โหพยายามจะ dunk นะฮะ13 แต้มดูดิจะ dunk ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ Focus Band ทำงานนะครับอูอูกับเซนิกาเมะก็ไล่ฆ่าอยู่นะครับ โอ้โหดูดิว่าจะรอดไหมโอ้โหเรียบร้อยครับโดนแน่ครับ Dream Eater โอ้โห Dream Eater หนีออกมาได้ครับโอ้ยตอนนี้คาบิคอนกับบานะก็มาช่วยกันนะครับท่านผู้ชม เรามาดูจังหวะนี้กันนะเฮ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมตายไหมครับตายไหมเซนิกาเมะโอ้ยโดน โดนน้ำวนโอ้เกือบตายนะฮะแต่ว่าเซนิกาเมะก็เรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้นะครับมากับ30แต้มนะครับเราดูกันว่าจะได้ดังได้ไหมกด Go Getter ดังเรียบร้อยนะครับผม แล้วมาดูกันว่าจะสามารถเก็บอูจับเซนิกาเมะได้ไหมโอ้โห ขมือฟันเบ้าไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับโดนไฟแอโร่ตีแตกเลยครับ โอ้เหมือนจะเล่นเป็นท่าเซิร์ฟนะเรียบร้อยครับตอนนี้เกโคกะโดน Dream Eater เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ คาบิคอนเข้าครับคาบิคอนตบเรียบร้อยครับตายไปเลยนะฮะ แล้วก็ดังกันไปนะครับ โอ้โหตอนนี้อูกำลังจะไล่ฆ่าแต่ว่าก็โดนโอ้โหเรียบร้อยโดนไฟแอโร่มาจากด้านหลังแตกเลยนะฮะ ตอนนี้จังหวะนี้ครับอูเปิด Unite ครับแต่เกงก้าไม่สนใจคอดังก่อน7แต้มแล้วก็ดูซิว่าจะทำอะไรอูได้ไหมอูเรียบร้อยกอแตก อยู่ในสวนไปเลยนะครับ ดังอีก40แต้มครับกด Go Getter ทันด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ ตอนนี้เจอกับเกะโกกะตัวต่อตัวนะครับไม่รู้ว่าจะชนะหรือไม่โดน Dream Eater ไปโอ้โหแล้วก็โดน Shadow Ball เกะโกกะใช้อยู่ในสวนแตกเลยครับผม เรามาดูจังหวะนี้นะครับว่าจะได้โรตอมหรือเปล่านะครับตอนนี้ ข้างล่าง คาบิคอนกระบวกอยู่กับอูอูครับ ทางฝั่งของเกงก้า ตอนนี้คาบิคอนมาช่วยแล้ว มีทางลูคาริโอกับอูอูเดินผ่านมาโอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ ลูคาริโอเปิด smoke ครับโอ้โหเดินหนืดมากๆเลย เรียบร้อยครับอูอูที่ผ่านพังมาโอ้โหโดนลุม3ครับดูที่รอดไม่รอดครับผมอูแตกครับผมท่านผู้ชม แต่ฝั่งนี้เกงก้าก็ มีอยู่36แต้มเห็นเป็นลูคาริโอเดินด้อมๆมองๆแล้วก็โดน Dream Eater โดน Shadow Ball ตอนนี้ทางฝั่งลูคาริโอพยายามเอาตัวรอดนะครับโดน Solar Beam แตกไปนะฮะ เรียบร้อยครับผมแต่ก็โดนเป็นเกงก้าที่ last shot ไว้ได้ตอนนี้ไฟแอโร่ตัวต่อตัวกับไฟแอโร่ครับจะตายอยู่แล้วโดน Shadow Ball แตกไปเลยฮะ แล้วก็ดังไปอีก50แต้มได้ดังไหมได้ดังโอ้โหเก็บโคกะต่อเลยนะครับ โอ้โหแต่เสียดายนะครับบอลตกครับเพราะว่า เกงก้าถืออยู่50แต้มโอ้เรียบร้อยครับไอ้คาแม็กโดนเกงก้าไปอีกหนึ่งรอบครับผม เกงก้าถือว่าเป็น pokemon ที่ บวกกับตัวที่เลือดเยอะได้นะครับค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ใช้ Unite ครับมุดไปครับไปที่ตรงกลางดูดิจะได้ dunk ไหม50แต้มโดนคาแม็กไถออกมาบอกว่าไม่ให้ไถไม่ให้ได้ง่ายๆแล้วครับเขมือบฟันคาแม็กไปหนึ่งทีแต่ไม่บิงนะฮะ ในจังหวะนี้นะครับในจังหวะที่ต้องเบรกเกมครับโอ้โหเกโคกะว่าวไปหนึ่งทีโอ้โห เรียบร้อยครับลูคาริโอจะได้ไหม Solar Beam เรียบร้อยครับลูคาริโอแตกนะฮะ เกงก้าเดินไปแล้วครับ ดูซิว่าจะได้ dunk ในจังหวะสุดท้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีอยู่20แต้มนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามี Unite หรือเปล่าด้วยนะครับ ทางฝั่งเกงก้าก็พยายามจะหาทางที่จะไป dunk แต้มสุดท้ายครับแต้มความหวังของเพื่อนๆเลย ในขณะที่ทางฝั่งตรงข้ามก็พยายามโถมเข้ามาทำแต้มเพิ่มเพื่อปิดเกมนะครับ มาดูกันว่าเกงก้าจะทำยังไงครับ ในจังหวะนี้เกงก้าพยายามที่จะ รีบๆเก็บบอลนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ dunk สำเร็จหรือเปล่านะครับ ตอนนี้50แต้มแล้วโอ้เจอลูคาริโอตรงกลางป่าครับแย่แล้วแน่ๆครับ ลูคาริโอน่าจะบอกเพื่อนแหละไอ้เกงก้ามันมี50แต้มนะ50แต้มนะ เกงก้ามุดน้ำไปครับและกด Go Getter dunk 100แต้มสำเร็จนะครับโอ้โห3วินาทีสุดท้ายแล้วก็โดนลุม3ลุมสกรรมตีนตายนะครับแล้วก็จบเกมนะครับมาดูคะแนนรวมกันนะครับว่าจะทันหรือเปล่านะครับ โอ้โหไม่ทันครับผมขาดไป21แต้มนะครับที่จะ สามารถชนะได้นะครับโอ้โห ในจังหวะนี้เกงก้าก็ดังไป200แต้มมาดูแมตช์ต่อไปกันเลยครับ ในแมตช์นี้นะครับ ก็จะมีเป็นกาเบียสบานาคาบิกอนและก็เกะโคกาครับฝ่ายตรงข้ามมีเซราโอล่ายาดงฮิโตคังเงะครับปิกาจูและก็เซนิกาเมะ ตอนนี้แกสก็ทำการฟาร์มตรงกลางครับตอนนี้ กลายเป็นโกดแล้วครับ มาดูกันว่าโกดเรียบร้อยครับดีเอเตอร์ดูซิว่าปิกาจูรอดไหมปิกาจูจะรอดไหมนิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นโอ้โหหมูรอดไปได้ครับเกงก้าพยายาม dunk 15แต้ม16แต้มครับโอ้โหได้ครับเรียบร้อย แล้วปิกาจูโดนดีเอเตอร์ไปโอ้โหบิงมาเรียบร้อยครับเกงก้าไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วนะครับ ตายอย่างแน่นอนครับเพราะเพื่อนก็ไม่สนใจด้วยนะครับ เกงก้าโอ้โดน Electric Net แล้วก็โดนถ้าโอ้โหแต่ก็ยัง ไม่รอดนะครับผมไม่มีใครสนใจเลยไม่เป็นไรครับตอนนี้เซราโอล่ากระโดดโอ้โหท่านี้ เป็นท่าที่เกลียดมากๆนะครับแต่ว่าโดนเรียบร้อยครับ Shadow Ball แตกไปครับดีนเอเตอร์ใส่กับพึ่งครับแล้วก็ ลิซาโดครับทำการป้องกันป้อมอย่างสุดความสามารถครับ มาดูกันว่าจะสามารถ ฆ่าได้หรือเปล่านะครับ ในจังหวะนี้กลายเป็นเกงก้านะครับก็ขึ้นไปช่วยข้างบนครับ มุดมาแล้วครับเรียบร้อยครับปิกาจูแตกครับผม โอ้โหว้าวหมดเลยครับดีเอเตอร์กับ Shadow Ball โอ้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเอาเป็น โรตอมนะครับไล่คาโรตอมนะครับ เกงก้านี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ skill เนี่ย damage จะค่อนข้างเบาเลยนะฮะ เลยต้องอาศัยจังหวะในการใช้ skill ที่แม่นยำนะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ว่าวครับตอนนี้ไม่ว่าวแล้วครับดีเมเตอร์ใส่เซนิกาเมะครับ เอาไม่ใช่ครับคาเมลครับแล้วก็โดน Shadow Ball ไปหนึ่งทีคาเมลหลับดีเมเตอร์โดนโอ้โหเรียบร้อยครับผมโดน Shadow Ball ตอนนี้ปิกาจูเปิด Unite Move ครับดูซิเกงก้าแตกครับผม ตอนนี้เกงก้าปะทะยาดงครับยาดงโดนดีเมเตอร์และ Shadow Ball ต่อครับดูซิว่ายาดงจะรอดไหมจะรอดไหมไม่รอดครับผม ยาดงที่ว่าถึกๆเนี่ยโดนเกงก้าเข้าไปเลือดก็ลด เยอะเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เกงก้ากำลังจะขึ้นไปแล้วโอ้มาแล้วโอ้โหกลางดงอย่างนี้จะรอดไหมนะครับเกงก้าโดนไฟโอโดนคาแม็กโดนปิกาจูโดนลิซาดอนครับโอ้คาแม็ก Surf เข้ามาแต่ว่าติดคือตอนนี้โอ้โหคาแม็กอยู่ไหนเกงก้าบุกเข้าไปกลางวงอีกแล้วดูสิว่าปิกาจูยิงโอ้โหปิกาจูก็พยายามจะ splash damage นะครับให้กับคาแม็กแล้วก็คาบิกอน stun เข้าไปครับแล้วก็กลางโล่ให้เพื่อนครับเกกโคกะเข้าไปบวกซ้ำครับเกงก้าโมแต่ทำอะไรอยู่ เราดูในจังหวะนี้ครับเกงก้าต้องใช้ Unite Move ครับมุดเข้าไปครับดูสิว่าจะทำอะไรได้ไหมเรียบร้อยครับโผล่ขึ้นมาครับ โอ้โหลิซาดอนใช้ Unite Move ครับหนีเซราโอล่าแตกไปหนึ่งตัวแล้วตอนนี้โอ้โหจังหวะนี้เซราโอล่ายังไม่แตกครับ เอาแล้วก็โดนยาดงจับเอาไว้ครับเกงก้าบอกว่าอย่าให้ฟื้นขึ้นมาได้ครับเกงก้าพยายามที่จะโจมตียาดงพยายามจะดังแต่ก็ตายไปนะครับตอนนี้เกงก้าถืออยู่40แต้มครับ ในจังหวะนี้ลิซาดอนพยายามที่จะ ยิงไฟลงมานะครับเพื่อกดดันนะครับไม่ให้สามารถ move ได้อย่างง่ายๆครับตอนนี้เกงก้าก็เข้ามาอยู่ที่ป่าฝั่งตรงข้ามครับทำการเวทป่าครับผม พยายามเวทป่าปิกาจูเห็นแล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็น Thunder เข้ามานะครับ ปิกาจูโดนไปแล้วครับหนึ่งทีดีเมเตอร์โดนไปเกือบตายครับโอ้โห Shadow Ball อีกขีดเดียวโอ้โหเกงก้าหนีออกมาแล้วก็โดน Shadow Ball นะครับปิกาจูไม่รอดอยู่ดีนะครับ ตอนนี้จังหวะนี้เจอคาแม็กครับผม โอ้โห Surf มาโดนเต็มๆครับ ถือ19แต้มครับ dunk คูณ2เข้าไปเป็น38แต้มแล้วเดเอเตอร์ว่าวทั้ง Shadow Ball ว่าวครับตอนนี้ยาดงเจอกับเกงก้า1-1ครับยาดงโดน Shadow Ball เข้าไปโดนดีมเอเตอร์ครับแล้วก็โดน Shadow Ball อีกหนึ่งทีแล้วก็ยาดงกด Unite Move ครับมาดูกันว่าเกงก้าจะรอดไหมโดน Shadow Ball กดเรียบร้อยครับผมยาดง ลิซาดอนบอกว่าขอจับหน่อยนะจ๊ะ โอ้โหรอดจากลิซาดอนมาได้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับเสียเป็น เสียแซบดอนนะครับผม แต่ว่าทางฝั่งเราก็จะไม่ยอมครับโดนถึงแม้โดนลิซาดอนไปนะครับแต่ก็เกงก้าพยายามใช้จุกครับโอ้จุกป่าพยายามจุกป่าครับโอ้โหเรียบร้อยครับ Dream Eater ใส่ลิซาดอนแล้วก็ โอ้โหสวนกลับมาได้ โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้ นะครับไม่มีใครเฝ้าบ้านฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะ ตอนนี้ลิซาดอนกับปิกาจูก็กำลังตายอยู่นะครับ น่าจะ อีก2วิครับลิซาดอนจะเกิดลิซาดอนตอนนี้ลิซาดอนเกิดขึ้นมาแล้วครับ เกงก้าเดินดุมๆไปลิซาดอนน่าจะทำยังไงครับป้องกันไหมป้องกันไหมลิซาดอนกระโดดข้ามไปเลยโอ้โหเกงก้าได้ดัง100แต้มแบบฟรีๆครับและตอนนี้ เกงก้าใช้อยู่ในมูครับมุดมาแล้วครับ9วิสุดท้ายดูซิจะมีการดังแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับลิซาดอนโดนโอ้โหคาบิกอนครับคาบิกอนกันโอ้โหปิกาจูกดอยู่ในมูฟโอ้โหจบเกมครับผมเรามาดูสกอร์กันนะครับว่า ใครจะฝ่ายชนะโอ้โหเรียบร้อยครับทางฝ่ายเกงก้าชนะไปนะครับผม มาในเกมถัดไปนะครับผมทางฝ่ายพี่หนึ่งนะครับมีเกงก้าคาแม็กปิกาจูเกโคกะแล้วก็อะไรสักอย่าง <coughs> แล้วก็เอสเบิร์นครับผม โอเคทางฝั่งตรงข้ามครับมีซาไนครับมี ลิซาดอนครับไฟอาโร่ลูคาริโอและก็ เขาเรียกอะไรครับอะไรวะ คิวคอน <laughs> เป็นอโลล่าคิวคอนนะครับ เพราะคิวคอนปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็น pokemon ไฟเนาะถ้าเป็นร่างอโลล่าเนี่ยถึงจะเป็นร่างน้ำแข็ง ตอนนี้เกงก้าปิกาจูและเอสเบิร์นะครับอยู่ข้างบนตอนนี้เกงก้าได้ Dream Eater แล้วไล่ฆ่าอโลล่าคิวคอนครับตอนนี้เกงก้า ใส่ท่าไฟไปครับไม่รู้ว่าชื่อท่าอะไรขอโทษทีนะครับแล้วก็โดน Dream Eater เรียบร้อยครับผมอโลล่าคิวคอนแตก ทางฝั่งของลูคาริโอก็เดินเข้ามาโอเคครับเข้าจังหวะนี้นะครับเข้าสู่ central area หนังป้อมล่างมีลูคาริโอและคิวคอนครับจังหวะนี้จะสามารถ หยุดได้หรือไม่นะครับโอ้โหลูคาริโอเข้ามาตีครับคิวคอนมาบวกตามโอ้โหเรียบร้อยครับแตก และในจังหวะนี้นะครับเกงก้าขอ Strike Back ครับ Dream Eater และ Shadow Ball ครับโดนไปครึ่งหลอดครับโอ้โหกระโดดหนีทันนะครับในฝั่งของอโรล่าคิวคอนแต่เกงก้าบอกไม่ยอมครับผม จัด Dream Eater และ Shadow Ball ครับโอ้โหเรียบร้อยครับเบื่อฝันครับแต่ครับตอนนี้ลิซาดอนไล่พ่นใส่ตูดครับมาดูกันว่าโอ้โหเรียบร้อยครับโดน Shadow Ball และก็แตกครับโดนลิซาโดพ่นไฟใส่ตูดแตกนะครับ ในจังหวะนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมลูคาริโอ โดนเขมือบฝันแล้วก็ Shadow Ball ครับโอ้โหลิซาดอนมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ กดอยู่ในใส่เกโคกาแตกเลยนะครับในฝั่งของ เกงก้า35 แต้มได้ดังครับผมแล้วก็โอ้โหลิซาดอนก็ลงมาพอดีครับทำการสวนเลยนะครับเกงก้าใช้อยู่ใน move แล้วครับ มาดูกันว่าลิซาดอนจะเป็นยังไงครับเงาหัวหายไหมโอ้โหดีมเอเตอร์ว่าไปหนึ่งทีแล้วก็ <laughs> ทางฝั่งของลิซาดอนบอกสวนแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเกงก้าไม่กลัวครับ บวกกันแล้วครับโอ้โหตอนนี้โอ้โหอโรล่าคิวคอนมาครับแจมครับแล้วมา last shot ได้พอดีเลย ในฝั่งของเกงก้าครับ จังหวะนี้ซาไนกำลังวิ่งหนีเอสเบิร์นอยู่นะฮะแต่โอ้ยคิวคอนมาครับขนมหวานหรือเปล่าเรียบร้อยครับ Shadow Ball ครับแล้วก็ดีเมเตอร์โอ้โหคิวคอนกด Unite Move ครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ครึ่งหลอดตอนนี้เลือดเหลือน้อยมากๆจะรอดหรือเปล่าครับเกงก้าไม่รอดครับโดนอโรล่าคิวคอนฆ่าตาย ในจังหวะนี้เกงก้าก็จะมาเก็บ ป่าปูตรงกลางนะครับเพื่อที่จะพยายามสะสมแต้มเรียบร้อยเจอลูคาริโอตรงกลางครับลูคาริโอ โอ้โหมีคิวคอนครับ ถึงต้องกด Unite Move หนีเลยนะฮะเกงก้า อ๋อหนีมาเพื่อ dunk ครับผมแล้วก็ทำลายป้อมแรก ของฝั่งตรงข้ามไปได้ครับโอ้โหทางฝั่งของลูคาริโอโดนดีมเอเตอร์เข้าไปแต่ก็ ไม่ได้ครับแตก เกงก้ามาที่จังหวะนี้นะครับซาไนยังไงครับ ดีมเอเตอร์ใส่ซาไนซาไนกด Unite Move คาแม็กกด Unite Move ต่อครับแล้วก็ Shadow Ball การ last shot ใส่ซาไนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันว่าทางฝั่งเกงก้าเนี่ย ตอนนี้คะแนนก็ยังนำอยู่นะครับ โอ้โหรู้สึกว่าจังหวะนี้จะโดน last แซบดอสไปเรียบร้อยนะครับทางฝั่งเกงก้าก็มากด Go Getter dunk 44 แต้มคูณ2ไป88 แต้มแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับเพราะในจังหวะนี้นะครับแต้มตามอยู่1แต้มนะครับ ปิกาจูได้ dunk อีก30 แต้มครับ นี่โอ้โหทางฝั่งตรงข้ามก็ได้ dunk อีก60 68 แต้มตอนนี้เจอกับคิวคอนครับ เรียบร้อยครับคิวคอนแตกครับ มาดูกันว่าในจังหวะนี้จะสามารถทำคะแนนได้หรือเปล่าเกงก้า dunk อีก24 แต้มครับ เป็น48 แต้มก็ยังนำอยู่นะครับผม ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนนะครับตอนนี้ก็ยังนำอยู่นะฮะ ตอนนี้ในจังหวะสุดท้ายลิซาดอนได้ ลิซาดอนเข้าไป dunk แล้วนะครับ ตอนนี้ทางฝั่งตรงข้ามก็นำไปแล้วนะครับ แต่โอ้โหนำขาดไปเลยนะครับ อีก60 แต้ม ตอนนี้ฝั่งพี่หนึ่งก็ตามอยู่ประมาณ65 แต้มโอ้โหโดนนำไปอีกแล้วครับ ตอนนี้ตกที่นั่งลำบากโอ้โหแต่ว่าฝั่งเราก็ดังคืนมาอีกนะครับโอ้โหตอนนี้เกงก้าต้องรีบทำแต้มนะครับแต่ว่าปัญหาคือ จะสามารถเข้าไปทำแต้มได้หรือไม่นะฮะ ในจังหวะนี้44 แต้มนะครับ มีไฟอโลลิซาดอนป้องกันอยู่นะครับ มาดูกันว่าจะทำยังไง ดีเมเตอร์คาแม็ก dash เข้าไปครับ7แต้มปาฏิหาริย์ dunk ไป14 แต้มครับโอ้โหตอนนี้สกอร์ไม่เห็นนะครับ มาดูกันว่าสกอร์ทั้งหมดจะเป็นยังไงเรียบร้อยครับชนะครับผมโอ้โห14 แต้มปาฏิหาริย์ของคาแม็กครับช่วยทีมเอาไว้ได้ครับ สุดยอดไปเลยมาในแมตช์สุดท้ายครับผม ในฝั่งของเกงก้าครับ ก็จะมีเซนิกาเมะแอปโซเซราโอล่าและพิกาจูครับ ในฝั่งตรงข้ามมี ไฟแอโร่ครับฮิโตคังเงะ มินิริวแล้วก็เป็นลูคาริโอแล้วก็แอปโซครับผม ตอนนี้แก๊สก็โอ้โหไฟแอโร่จะเอา19แต้มก่อนแต่ก็ไม่มี Scorch Shield ครับ ทางฝั่งลูคาริโอมาแล้วครับ เข้ามากะจะทำแต้มแต่ก็โดนเซนิกาเมะกับเกงกับโกสนะครับไล่ฆ่ามินิริวจะทำยังไงแตกไหมเรียบร้อยครับแตกครับผมโอ้โห ตอนนี้เกงก้าก็ เก็บไปอย่างชิวๆนะครับ ตอนนี้กลายเป็นโกสแล้วครับโอ้โหเซราโอล่าเก็บไฟแอโร่เรียบร้อยครับ ตอนนี้โอ้โหกลายเป็นพญานาคตัวใหญ่ฮะ30แต้มไม่ได้ครับผมโอ้โหเสียดายมากเลยนะฮะ แล้วก็โดนโอ้โหเรียบร้อยครับโดนลิซาโดเข้ามาพ่นไฟใส่แตก ตอนนี้ดีมเอเตอร์มาแล้วนะฮะ เลเวล8น่าจะมี Shadow Ball แล้วครับ ทางฝั่งนี้ก็พยายามจะแย่งชิงเอาโลตอมกันนะครับ โอ้โหคาแม็ก คาเมล Surf ใส่ตายนะครับแล้วก็ตอนนี้ลิซาโดทำไงครับเกงก้าป้องกันเอาไว้ให้ครับเพื่อให้เซเลโอลาเนี่ยตีโลตอมครับ ลิซาโดแตกครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ไปอีก30แต้มครับปิกาจูไปอีก25แต้มครับป้อมแตกครับผมโลตอมวิ่งเข้าสู่ป้อม2ครับ ทางฝั่งเกงก้ากดโกเกเตอร์แล้วก็ไล่ตี โอ้โหไฟโลมาไงครับโดนปิกาจูโอ้โหเรียบร้อยครับอยู่ใน move โอ้กลายเป็นนกย่างไปเลยนะฮะโดนไฟช็อต ในฝั่งของด้านบนนะครับก็พยายามที่จะดันโลตอมเข้าไปในป้อมให้ได้นะครับ และโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ตอนนี้3-3ครับ มาดูซิว่าจังหวะแบบนี้จะทำยังไงได้ครับปิกาจูเลือด low มากๆครับอาจจะสู้ไม่ได้ครับ โอ้โห3-1แล้วเหลือ3-1ครับไม่ได้ครับแตกครับเพื่อนทิ้งหมดเลยเกงก้า ในจังหวะนี้ครับเกงก้าก็จะ ในฝั่งของเกงก้าจะที่จะต้องป้องกันนะครับ Shadow Ball ใส่ลิซาดอนไป1ทีครับแต่ว่าดีมเอเตอร์ว่าว ในจังหวะเวลาว่างครับเราก็จะมาฟาร์ม creep กันไป ระหว่างรอฝั่งตรงข้ามเข้ามาโอ้โหตอนนี้มี เป็น พญานาคตัวใหญ่ครับแล้วก็เป็น ลูคาริโอ30แต้มไม่ได้ดังครับลูคาริโอพยายามจะดังไม่ได้ดังครับ30แต้มแล้วก็โดน Shadow Ball แตกไปในฝั่งของไคริวครับไคริวโอ้โหกดเกี้ยวกาดมาดูนี่ตายไหมครับตายไหมตายเรียบร้อยครับผมไคริวโดน เซราโอล่ากับเกงก้าไล่ตบตอนนี้ลิซาดอนไล่พ่นไฟใส่คาแม็กครับลิซาดอนกดอยู่ในใส่คาแม็กดูซิว่าถ้าเกิดลงมาข้างล่างนี้จะรอดไหมไม่รอดแน่ๆครับเซราโอล่าไล่ตามเกงก้า วิ่ง Shadow Ball ใส่ครับแตกไปเลยนะฮะตอนนี้ เกงก้าเดินขึ้นมาครับเจอกับลิซาดอนตัวต่อตัวครับโอ้โหตอนนี้ Shadow Ball ใส่ครับดีเอเตอร์ใส่แล้วก็ดีเอเตอร์อีกหนึ่งรอบ Shadow Ball ใส่อีกหนึ่งรอบครับแล้วก็ไล่ตีครับเรียบร้อยครับผมแตกไป โอ้โหไคริวเจอไคริวอีกครับไคริวก็โอ้โหกดท่า ทางฝั่งเกงก้ามุดเข้าไปไปดูทันไหมทันไหมทันครับโอ้โหเกงก้า last shot ไปได้นะฮะ โอ้โหทั้งฝั่งโซเซลล่าแล้วก็ไคแม็กเข้ามาช่วยครับคาแม็กกดอยู่ใน move เรียบร้อยครับไคริวตายเลยฮะ กลายเป็นบอลนะครับผมตอนนี้เกงก้าถือ50แต้มดูซิว่าจะได้ dunk หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีเกาะ ของเต่าด้วยนะครับได้ dunk ไปครับ50แต้มครับผม ตอนนี้แอปโซมาครับโดน Shadow Ball เข้าไปครับ ดูซิว่าจะรอดจากแอปโซไหมโดน Shadow Ball แล้วก็ดีมเอเตอร์ว่าวหนึ่งทีครับโอ้โหแอปโซฝั่งเรามาช่วยไว้ทันนะครับไฟอโลลงมาดูซิว่าจะรอดไหมแล้วก็บินหนีไปเลยนะครับเพราะแอปโซเปิดอยู่ในสวนเลยนะฮะ ทางฝั่งตอนนี้เกงก้า ก็ทำการ ไล่ตีนะฮะ ในช่วงจังหวะสุดท้ายนะครับดูซิว่าเกงก้าจะสามารถเก็บคีย์เพื่อที่จะทำแต้มใหญ่ได้ไหมโดนลาดแซบโดนครับแต่ ทางฝั่งเกงก้าไม่ถอดใจครับถือแต้มใหญ่มาดังที่ป้อมกลางดูซิว่าจะทำแต้มได้สักขนาดไหนครับโอ้โห แล้วก็ไม่มีทีท่าที่จะหยุดดังนะครับเก็บแต้มมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็กดอยู่ไหนมุดมาดังในจังหวะ20 วินาทีสุดท้าย โอ้คะแนนตอนนี้ค่อนข้างนำห่างนะครับ800ต่อ300แต้ม โอ้โหต่อให้ฝั่งนู้นเข้าไปโถมเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะทำแต้มตามทันหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ทางฝั่งเกงก้าก็ไม่ลดละในการสร้างแต้มเพิ่มครับ10 วินาทีสุดท้ายครับตอนนี้ ทางปิกาจูก็วิ่งไปแล้วเซราโอล่าวิ่งไปแล้วมาดูกันสิว่าจะได้ดังแต้มเพิ่มกันอีกหรือเปล่านะครับ1 วินาทีสุดท้ายครับปิกาจู โอ้โหได้แต้มไปอีกพอสมควรนะครับมาดูคะแนนนำกันนะครับ8 8 8 ต่อ 3 4 6 ครับทางฝั่งเกงก้าชนะครับผมและก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Pokemon Unite Have Fun EP ที่ 2 นะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับในคลิปหน้านะพี่หนึ่งจะทำอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ